สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับชุดแรกนะครับจะเป็น แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขเด็ดเลขดังนะครับ ก็มารับชมนะครับแม่ทำเนียนให้มาที่เลข 59 12 91 98 26 71 92 36 72 และก็ 23 นะครับ สำหรับชุดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ ของงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ ให้เข้าที่ 2882 เข้าที่บนนะครับ ก็ไปรับชมนะครับ ชุดที่ 2 กันต่อนะครับ ต่อมาชุดที่ 2 นะครับ จะเป็นเลขเจาะใจลุงหวังนะครับ ของงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ ลุงหวังให้มาที่เด่น 2 ตัวนะครับ เหนือใต้นะครับคือเลข 4 และก็เลข 3 นะครับ และก็เด่นสุดนะครับจะให้มาที่เลข 4 ตัวเดียวนะครับ คู่เงิน 2 ตัวนะครับ เด่นเลข 4 นะครับ ให้มาที่ 45 46 47 และก็ 48 นะครับ ต่อมาเด่นเลข 3 นะครับ 2 ตัวให้มาที่ 34 35 37 และก็ 38 นะครับ ต่อมานะครับขุมทรัพย์นะครับ 3 ตัวตรงนะครับชุดเดียวนะครับ 347 ต่อมานะครับชุดที่ 3 นะครับจะเป็นคู่มือเสี่ยงโชคนะครับ ปกเขียวนะครับ ให้มาที่เลข 3 4 6 9 0 2 นะครับ สำหรับชุดเลขปกเขียวนะครับ ถ้าท่านชอบในตารางก็นำไปจับคู่กันได้นะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับ 3 ชุดนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและการกดไลค์นะครับ สวัสดีครับ